อ่า รอยยิ้มและเสียงประมือดังๆให้กับลูกซิ่งซี่ธรรมราชอีกสักครั้งที่ค่ะ และคนตาบาเงินรางวัลให้ได้ไม่ให้ได้นะคะเมื่อก่อนตามความเชื่อของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเราใบยี่สิบเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญบาทแบงค์ร้อยแบงค์พันกาตึงครูหมอโนรา กาตึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้อใหญ่เจ็บข้อใหญ่คาย อย่าให้มีความจนเข้ามาในชีวิตแล้วเอาไส้ในธาตุลูกโนราเอาไส้ในปากให้กับลูกโนราถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราชาวคณะถือว่าเป็นทุนการศึกษาให้กับโนราน้องลูกซิ่งในค่ำคืนนี้ อ่านำ เราเชื่อพวกเราชาวคณะเชื่อจริงๆว่าน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชจะไม่สูญหาย ศิลปวัฒนธรรมของพวกเราก็จะไม่สูญหายหากพ่อแม่พี่น้องอยากให้การเคารพให้การนับถือในค่ำคืนนี้ อ่า ใส่ในถาดใส่ในปากให้กับลุงโนราแล้วการตึงครูหมอโนรา การตึงฐานลักเบืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชการตึงพอซี่พระการตึงยอดประตาดพ่อใหญ่เจ็บใหญ่คายมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขภายในครอบครัวเงินทองไหลมาเทมาทำงานค้าขายก็ค่อยได้กำไรคิดได้ได้นะในสมปรารถนา ก็ให้มั่งมีสีสุข หลังจากนี้เราจะมอบเวทีขึ้นกับพิธีกร